เอาครับสวัสดีนะครับผมเพื่อนเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับ เราก็ได้ คู่เด่นออกมานะครับ ในตัวนี้ชุดนี้เนาะในคู่เด่นชุดนี้นะครับ ที่เราแต้มสีให้เพื่อนๆนี่เนาะนะครับ ผมในงวดนี้นะครับเนาะถ้าเราจะเอาตัวเด่นนะตัวเด่นมันจะมี4 5 6 7 8นะครับ มันจะมีเลขเด่นอยู่ในชุดนี้ก็คือตัวที่เด่นจริงๆตัวที่เด่นกว่าเขาเพื่อนเลยก็คือเลข7นะครับเลข7นะครับตัวนี้นะครับ เลข7นะครับตัวที่เด่น เด่น7นะครับตัวที่เด่นเพราะว่า7เนี่ย มันมีอยู่ในตำแหน่งสำคัญก็คือ มันจะอยู่ในสูตรที่6ก็คือสูตรพระเอกนี่มี7นะ แล้วมันอยู่ตรงกลางนี่นะครับมันก็มี7ตรงนี้นะครับกลางตรงนี้มี7ตรงกลางตรงนี้มี7แล้วก็อยู่ในสูตรที่1ก็มี7นะครับมันก็เลยเป็น7นะครับเพราะฉะนั้น7ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเด่น7ตัวนี้เป็นตัวเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลขมันจะเป็น4 7 5 7 6 7นะ4 7 5 7 6 7มีไหม ก็มี4 7 5 7 6 7 7มีไหมนะครับมีไหม มันจะมี4 7 1 7ตัวนี้4 5 6 4 7 5 7 6 7นะ4 7 5 7 6 7ไม่มีนะครับ ก็มีแต่4 7นะครับ4 7 5 7ไม่มี มี5 7นะ บอกเห็นนะ4 7 5 7นะครับ6 7มีไหม6 7ไม่มีนะครับไม่มี6เนาะ4 7มันต้องมี4 4 7 5 7 6 7ไม่มีนะครับก็มีอยู่2คู่นะครับก็คือ4 7นะครับแล้วก็5 7 6 7ไม่มีนะครับ ในชุดนี้เนาะมี2ชุดนะครับ ตัวเด่นนะครับเด่น7วิ่ง7แต่นะครับเนาะในเลขชุดที่เป็นวิ่งตัวเดียวนะครับเราจะไปดูเลขวิ่งตัวเดียวนะวิ่งตัวเดียวนะครับ วิ่งตัวเดียวนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวในชุดนี้นะครับเนาะ ไปดูวิ่งตัวเดียว นะครับ ในเลขวิ่งตัวเดียวในชุดนี้นะครับ มันจะชอบมาบนนะครับมาชอบมาบนนะครับก็คือตัวนี้นะ ได้ตัวเดียวได้5มาหน่วยบนได้8มาหน่วยบนได้5มาหน่วยบนได้2มาหน่วยบนได้7มาหน่วยบนได้4มา10บนได้4มา10บนนะครับงวดนี้ได้0นะครับ ได้0นะครับงวดนี้ได้0นะครับ0นะครับวิ่งตัวเดียว0แต่0นี่จะเด่นไหมเราจะมาเทียบกับตัวนี้นะครับมาเทียบกับตัวนี้ มันจะมีอยู่0มันจะมีอยู่ในชุดพระเอกนะครับก็คือ0ตัวนี้แล้วก็0ตัวนี้นะครับ แต่เลข0ตัวนี้มันมีอยู่เพียง2สูตรเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้า0นะครับถ้า0ตัวนี้ นะครับ0ตัวนี้ มันจะต้องไปบนนะครับจะต้องไปบนเพราะฉะนั้นนะครับเลขมันอยู่ในตรงนี้ก็คือจะเป็น ตัวที่เป็นเนี่ยนะครับ789ตรงกลางนี่789ตรงกลางนี่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขมันชน789 789เนี่ยนะครับ แล้ว ถ้าตัวนี้นะครับเลขชุดนี้นะครับถ้านี่ตัวนี้2สูตรนี้สูตร1กับสูตร2ถ้ามันชนกัน3ตัวนี่4 5 6 4 5 6ถ้ามันชนกัน3ตัวแบบนี้มันจะเบิ้ลนะ มันจะเบิ้ล นะครับ4 4 5 5 6 6นะครับ อยู่ในชุดของเรามี4 4 4 4มีไหม มี4 4ไหม5 5 6 6มีไหม นะครับ4 4เนี่ยไม่ติด เลขเด่นมาเพราะว่าเราจับโดย พระเอกนะครับพระเอกจะมี7 8 0 2ไม่มี4 7 8 0 2นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้า0ตัวนี้ นะครับก็จะเป็น0 7 0 8 0 9นะครับ0 6 0 7 0 8 0 9มีเท่านี้นะครับ ถ้าเป็น0นะครับ0 6 0 7 0 8 0 9นะครับ0 6 0 7 0 8แล้วก็09นะครับ3คู่พิเศษนี่นะ3คู่นะครับ06 07 08 09 4คู่นะครับ06 07 08 09นะครับถ้าเป็น09นะครับ มันก็จะนะครับ06 07 08 09นะครับ06 07 08 09เนาะนะครับถ้าเป็นคู่บนนะครับ ถ้าเป็นคู่บน06นะครับ07 08 09 4คู่นี้ นะครับ แต่เลข0นะครับ มันไม่เด่นครับ มันไม่เด่นนะครับเราคาดว่าเลขมันจะมาแบบนี้ นะครับแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคู่เบิ้ลนะครับ4 4 5 5 6เป็นคู่เบิ้ล นะครับแต่ตัวนี้นะครับมันชอบมาล่างนะตัวนี้มันเป็นเลขล่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะในงวดนี้ถ้าเราจะกันคู่เบิ้ลคู่เบิ้ลในสูตรของเราในชุดของเรามีอยู่คู่เดียวก็คือ22นะมี22นะครับ มี77นะมี77นะคู่เบิ้ลนะมี77แล้วก็มี88นะครับ แล้วก็มี22นะครับคู่เบิ้ลนะครับ มี3คู่นะครับ3คู่เบิ้ลนะ คู่เบิ้ลเนี่ยเป็นคู่พิเศษเลยนะครับเดี๋ยวจะลงสีเป็นคู่พิเศษคู่เบิ้ลนะ คู่เบิ้ลเนี่ยเราคาดว่าจะมาคู่ล่างนะคู่ล่าง คู่ล่างนะคู่เบิ้ลนะคู่เบิ้ลจะไปสีนี้คู่เบิ้ลนะครับ นี่เป็นคู่เบิ้ลนะเป็นคู่ล่างนะครับ มี3คู่เบิ้ลนะครับ ที่เป็นคู่เบิ้ลเนาะ นะครับ เป็นคู่เบิ้ลแต่ถ้า ศูนย์ ตัวนี้นะครับ0 4 0 6 0 7 0 8 0 9นะครับ ถ้า0ไม่มาก็จะมาคู่นี้เลย เนี่ยครับเราจะให้เป็นคู่บนเพราะฉะนั้นถ้าเลขคู่เบิ้ลเป็นคู่ล่าง เลขหลักร้อยก็ต้องเป็น782หลักร้อยนะครับ782นะครับหลักร้อยจะต้องเป็น782นะครับหลักร้อย หลักร้อยนะครับ7 8 2นี่ก็เป็นหลักร้อยนะครับนี่คือหลักร้อย7 8 2เพราะว่ามันเบิ้ล77มันก็เป็นหลักร้อยเบิ้ล88ก็เป็นหลักร้อยเบิ้ล22ก็เป็นหลักร้อยแต่มันเบิ้ลคู่ล่างมันก็ต้องเป็นหลักร้อยนะครับ3ตัวนี้เป็นหลักร้อยตัวนี้ก็จะเป็นคู่บนนะครับคู่บน1 2 3 4 5 6 6คู่นี้จะเป็นคู่บนนะครับ06 07 08 09นะครับแล้วก็47 57จะเป็นคู่บน คู่เบิ้ลจะเป็นคู่ล่างนะครับ77 88 22มี3คู่ นะเพราะฉะนั้นนะครับในชุดนี้ที่เราแต้มสีนี่เป็นคู่เด่น เป็นคู่เด่นทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19โอ้20คู่พอดีเลย นะครับ20คู่นะครับ ตัวที่เป็นคู่เด่นนะครับในชุดนี้ นะครับ ก็มันยังในงวดที่เหมือนในงวดที่ผ่านมาเนาะ มันในงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนี่เราแต้มสีให้นี่นะครับมันจะมาที่40เลยมันเข้าแต้มสีเลยครับ มันเข้าคู่เด่นที่เราแต้มสีเนาะนะครับ เอานะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับตัวนี้ นะครับถ้าเป็นตัวเด่นตัววิ่งนะครับถ้าเป็นตัวเด่นตัววิ่งงวดนี้นะครับ ตัวที่เด่นก็จะเป็นเลข7แต่เลข7ก็ไม่ชนเลขเด่นในสูตร อย่างตัวนี้นะครับ2 3 4 5ตัวนี้2 3 4 5นะครับ7 7นะครับ มันอยู่ตรงกลางเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะเด่นไปที่เลข ให้ไปที่เลข7นะครับในวันนี้7นะครับ ตัวเดียวนะครับ ตามตำแหน่งเขาอยู่ บางทีนะครับเลขมันชนมาหลายๆก็จริงอยู่แต่ว่าอยู่ในตำแหน่งที่มันไม่เด็ด ไม่มานะครับมันก็จะไม่มาอย่างเหมือนวันที่ผ่านมาเนี่ยตำแหน่ง3ตำแหน่งนี้ก็คือ สูตรที่6ตำแหน่งสำคัญสูตรที่6แล้วก็ตรงกลางแล้วก็สูตรที่1ถ้า3ตำแหน่งนี้ตรงกันเนี่ยไม่ค่อยพลาดอย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ย งวดที่ผ่านมานี่นะครับ เรามาดูงวดที่ผ่านมาตรงนี้ นะครับ เลข4ตัวนี้นะครับมันมาชนตัวนี้มันมาชนตัวนี้ก็คือเลข4มันมาเด่นตัวเดียวนะครับมันวิ่งตัวเดียวได้เลข4แล้วมันก็มาชนเลขเด่นตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยตัวนี้มันเด่นกว่าเขาเพื่อนคือมา4สูตรนะครับมันมา4สูตรก็คือมันชนนะครับมันชนตัวที่เด่น4สูตร นะครับแต่เลข4ตัวนี้นะครับมันไม่ชนในตำแหน่งแต่มันชนตัวนี้ แต่งวดนี้มันเป็นแบบนี้นะครับงวดนี้มันได้0นะครับเลข0งวดนี้วิ่งตัวเดียวได้0วิ่งตัวเดียวได้0 0ตัวนี้ไม่มาชนเด่นในตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เด่น7นะเด่น7ตัวนี้เด่น7นะ ตัวนี้เด่น7นะ เด่น7ตัวนี้นะครับมา4สูตร0ไม่ชนนะครับ0ไม่ชน ไม่ชนเลข7นะครับ เพราะนั้นเราก็กันไว้06 07 08 09นะครับแต่ตัวตำแหน่งที่มันมานะครับก็คือสูตรที่7ไอ้สูตรที่6ตรงกลางแล้วก็สูตรที่1 3ตำแหน่งนี้ชนกันนี้มา นะครับ มานะครับ 7 นะครับ ให้ไปที่ 7 นะครับ ถ้า 7 ก็จะมี 57 47 แล้วก็ 07 มีเท่านี้ 3 คู่นะครับ 3 คู่เด่น 7 วิ่ง 7 นะครับเนาะ นะครับผม เอานะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับ แอดเสียเพียงส่ำนี้เนาะ ลาเพื่อนไปเลย สวัสดีครับ